สวัสดีครับ ผมดรคา
Hello.
สวัสดีครับ ผมดรคาครับ คุณรู้ไหมครับว่าดรคาคือใคร
ไม่รู้ครับ
หมอเครื่องยนต์
อ๋อครับผม
ผมขอถามอะไรคุณหน่อยได้ไหมครับ ปกติแล้วคุณตรวจเช็คเครื่องยนต์รถของคุณบ่อยขนาดไหน คงจะไม่เคยเลย ใช่ไหม คุณรู้ใช่ไหมว่าเครื่องยนต์ที่สกปรกเนี่ยจะทำให้รถของคุณอืด ขับไม่ได้ไกล
Ah, meron, may effect siya kasi parang ah, lumakas siya sa fuel, tapos
คุณมีปัญหากับสมรรถนะของคุณไหม <laughs> ล้อเล่นครับ ผมหมายถึงสมรรถนะของรถคุณนะครับ ความสกปรกในเครื่องยนต์จะทำให้ประสิทธิภาพของเครื่องยนต์ด้อยลง เร่งช้าลง และได้ระยะทางน้อยลงด้วยครับ
ขับแล้วอืดๆอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
คุณเคยตรวจเช็คดูหรือยังว่าเครื่องยนต์ของคุณสะอาดหรือเปล่า
Simula nang nabili namin yung sasakyan, never pa namin nabuksan yung makina.
Not really.
ไม่ค่อยเหรอ น่าเสียดาย วันนี้เป็นวันดีของคุณแล้วครับ เพราะเรามีแบบทดสอบ Borescope ให้กับรถของคุณ
Borescope ครับ
A Boros what?
Borescope นี่คือการทดสอบเครื่องยนต์ด้วย Borescope มันจะแสดงให้คุณเห็นว่าเครื่องยนต์รถของคุณสะอาดแค่ไหน คุณรู้ไหมว่าสาเหตุหลักที่ทำให้รถของคุณอืดคือ คราบสกปรก
No.
ดูคราบสกปรกบนวาล์วนี่สิครับ
แบบมันสกปรกขนาดนี้เลยเหรอ
เป็นการสะสมของคราบสกปรกทั้งนั้นแหละครับ
ปกติเติมที่คาลเท็กซ์ตลอดค่ะ
เพราะเครื่องยนต์ที่สะอาดคือเครื่องยนต์ที่เยี่ยมครับ ทำไมคุณไม่ลองเติม Caltex เทครอนของเราดูเลยครับ เทครอนในน้ำมัน Caltex ช่วยให้การขับไปได้ไกลกว่า
Caltex เทครอน
Let's try it.
เติม Caltex เทครอนทุกวันช่วยให้เครื่องยนต์สะอาดให้คุณไปได้ไกลกว่า